สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องการหาค่าของฟังก์ชันนะคะนำเสนออาจารย์เอกภูมินั่นเองค่ะ เย
เย
เย้
้ สวัสดี้ครับ ผมนายสรวิทยาสิทธิเวชเลขที่สอง
สวัสดีครับ ผมนายกฤษณภพเล็กใบเลขที่สี่ครับ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวชวลีธนาฉันเลขที่ สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวปนัดดาเครือปอเลขที่ยี่สิบสองค่ะ
ค่ะ พวกเราทั้งหมดมาจากห้องห้าทับสี่นะคะ
นี่ค่ะบ๊ายบาย
ไปดูกันเลย
เย้
วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการหาค่าของฟังก์ชันนะคะ การหาค่าของฟังก์ชันคืออะไร ถ้า f นะคะเป็นฟังก์ชันและ x y เป็นสมาชิกของ f กล่าวว่า y เป็นค่าของฟังก์ชัน f ที่ x เขียนแทนด้วย f(x) อ่านว่า f ของ x นะคะ ดังนั้น y เท่ากับ f ของ x หรือเป็นอักษรอื่นๆก็ได้นะคะ เช่น x y เป็นสมาชิกของ f และ y เท่ากับ f(x) x y เป็นสมาชิกของ g และ y เท่ากับ gx x y เป็นสมาชิกของ h และ y เท่ากับ hx นะคะ fx นะคะก็คือค่าของฟังก์ชัน f เมื่อ x เท่ากับ x ตัวอย่างที่สองนะคะ ga ความหมายก็คือ ค่าของฟังก์ชัน g นะคะ เมื่อ x เท่ากับ a ก็การเขียนฟังก์ชันแบบบอกเงื่อนไขนะคะ สามารถเขียนเฉพาะเงื่อนไขของฟังก์ชัน ซึ่งอยู่ในรูปสมการนะคะ โดยกำหนดค่า y ในรูป x นะคะ หรือกำหนด fx แทน y นะคะ เช่น ฟังก์ชัน f นะคะ ที่เขียนแทนด้วย x y โดยที่ y เท่ากับ ห้า x บวกหนึ่งเนี่ย อาจจะเขียนแทนด้วย y เท่ากับ ห้า x บวกหนึ่ง หรือ fx เท่ากับ ห้า x บวกหนึ่ง เมื่อกำหนดฟังก์ชันแล้วนะคะ ก็สามารถหาค่าของฟังก์ชัน เมื่อกำหนดค่า x ในโดเมนนะคะ ก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ ตัวอย่างนะคะก็คือกำหนด f เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด แปด สิบสอง เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยหาค่าของ f หนึ่ง f สาม f สี่ และ f สาม ลบ f แปด นะคะ ก็ค่า f นะคะเขาก็ให้มาเรียบร้อยแล้วนะ ก็นี่คือค่า f นะคะ ที่เขาให้มา f หนึ่ง นะคะ f หนึ่ง คือตัวนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับสองนะคะ ส่วน f สาม นะคะ ก็จะได้เท่ากับห้านะคะ f สี่ นะคะ ก็จะเท่ากับเจ็ดนะคะ f แปด เนี่ย ก็จะเท่ากับสิบสองนะ แล้วข้อที่เขาบอก f สาม ลบ f แปด f สาม น่ะคือห้านะ นี่ f สาม คือห้า ตามนี้นะคะ f แปด คือสิบสอง ก็ลบกันนะคะ ก็ได้ลบเจ็ดนั่นเองค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ แล้วเราก็มีโจทย์นะคะ มายกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาทำโจทย์ให้ดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่ง เขาให้มาแล้วว่า f เท่ากับ สอง หนึ่ง สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก g เท่ากับ หก สอง สอง ห้า สาม ห้า แล้วก็ ห้า สี่ นะคะ h เท่ากับ x y เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มคูณจำนวนเต็ม เต็มบวกนะคะ โดยที่ y เท่ากับ x กำลังสอง ก็มาเริ่มกันเลยนะคะที่ข้อหนึ่ง เขาบอกว่า f สาม นะคะ f สาม คือตัวนี้เท่ากับสี่นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะคือ g สอง g สอง คืออันนี้เท่ากับห้านะคะ g สาม นะคะ g สาม คือตัวนี้เท่ากับห้าเหมือนกันค่ะ ไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ
ต่อมาก็จะเป็นข้อสี่นะครับ ข้อสี่ก็คือ จี หก นั่นเอง จี หก ก็คือ สอง แล้วก็ เอฟ หนึ่ง ก็คือ หก นั่นเอง สอง และ หก บวกกันก็เป็น แปด ต่อมานะครับ ข้อห้า ข้อห้าเนี่ยครับ ก็คือ เอฟ หนึ่ง ก็คือเท่ากับ หก นั่นเอง ส่วนด้วย h เท่ากับลบสอง ก็คือเอาลบสองไปกำลังสองนั่นเอง เท่ากับ สี่ ก็จะตัดกันเหลือ สามส่วนสอง นั่นเอง แล้วต่อมาข้อสุดท้ายนะครับ เอฟ หนึ่ง ก็คือ หก นั่นเอง และข้างนอกเนี่ยก็เป็น g ก็คือ g หก จี หก เราก็มาดูว่า จี หก คืออะไร จี หก ก็คือ สอง นั่นเอง คำตอบข้อนี้ก็จะคือ ก็จะเป็น สอง เย้
รูปความสัมพันธ์ข้อนี้นะครับ f ก็ให้มาเท่ากับ x y เท่ากับ i คูณ i โดยที่ y เท่ากับ x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งนะครับ ส่วนของ g ก็คือ x y เท่ากับ r คูณ r y เท่ากับ สาม x บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ h เท่ากับ x y เท่ากับ i คูณ i y เท่ากับ absolute x ลบสองนะครับ ก็จะมาทำข้อหนึ่งกันเลย ข้อหนึ่งนะครับ f ได้ให้มาเป็นค่าสองแล้วก็แทนค่าไปเป็นสองกำลังสองลบสองคูณสองบวกหนึ่งก็เท่ากับสี่ลบสี่บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับ ส่วนข้อต่อไปก็คือข้อ G ข้อ G อ่ะได้กำหนดมาให้ว่าเป็นลบสี่แล้วก็แทนค่าไปเลยนะครับ ก็เท่ากับสามคูณกับลบสี่และบวกหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับลบสิบสองบวกหนึ่งก็เท่ากับลบสิบเอ็ดนะครับผม ส่วนข้อต่อไปข้อข้อสาม f กำหนดให้ว่าเป็นสามแล้วก็ h กำหนดให้ว่าเป็นสองแล้วก็แทนค่าไปเหมือนกันนะครับสามกำลังสองลบสองคูณสามบวกหนึ่งอันนี้ของก้อน h ก่อนนะครับ ไปลบกับ absolute absolute สองลบสองนะครับ โดยค่า absolute เนี่ยจะไม่สามารถติดลบได้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นจำนวนเต็มบวก ก็จะได้เท่ากับเก้าลบหกบวกหนึ่งลบกับศูนย์เพราะว่าสองลบสองก็ได้ศูนย์นะครับผม ส่วนคำตอบที่ได้ก็จะเป็น สามบวกหนึ่งก็เท่ากับ สี่ แค่นี้แหละครับผม
ต่อไปเราไปต่อที่ข้อสี่นะคะ ข้อสี่ก็เป็น h สี่บวกกับ f สอง แล้วก็ไปดูกันที่ h เลย เงื่อนไขของ h ก็คือตรงนี้ เราก็ต้องแทนค่าสี่เนี่ยลงไปในตรงนี้ ก็คือค่า x นั่นเอง แล้วก็มาลองกันเลยก็คือ y เท่ากับ absolute สี่ลบสอง y เท่ากับ absolute ถอดมาต้องเป็นค่าบวกเสมอนะคะ ก็เลยกลายเป็นสี่ลบสอง y เท่ากับสอง อืม ก็จะได้ค่า y แล้ว ก็คือสอง แล้วก็หาค่า f ต่อนะคะ f ตรงนี้เงื่อนไขเขาบอกว่า y เท่ากับ x กำลังสองลบสอง x บวกหนึ่งเนาะ แล้วก็แทนค่า y ลงไปก็เป็น y เท่ากับ f ก็คือสองนะคะ ก็เป็นสองกำลังสองลบกับสองคูณสองบวกหนึ่ง แล้วก็จะได้เท่ากับสอง สองเป็นสี่ลบกับสี่บวกหนึ่ง ก็คือหนึ่งค่ะ y ของเราเท่ากับหนึ่ง แล้วก็มาบวกกัน แล้วก็จะได้คำตอบนะคะ ก็คือข้อสี่ h สี่บวก f สองเท่ากับสาม ต่อไปเราก็ไปดูกันที่ข้อห้านะคะ ข้อห้ามันก็คือจะมีเป็นในวงเล็บอีกทีนึงเนาะ เราก็ต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ ไปดูกันที่ f ค่ะ f เงื่อนไขของ f ก็คือตามตรงนี้นะ โอเค เราก็ต้องหา f ก่อน f ก็จะกลายเป็น y เท่ากับ x ของเราก็คือหนึ่งนะคะ หนึ่งกำลังสองลบกับสองคูณหนึ่งบวกหนึ่งจะเท่ากับหนึ่งลบสองบวกหนึ่ง เราก็จะได้เท่ากับศูนย์ค่ะ ต่อไปเราก็รู้แล้วว่าค่าข้างในของเราตรงนี้เนี่ยคือศูนย์ เราก็ต้องไปหา g ศูนย์ต่อ ไปดูเงื่อนไขของ g นะคะ g ของเราก็คือ y เท่ากับ สาม x บวกหนึ่ง เราก็ต้องแทนค่าศูนย์ลงไปเนาะ ก็จะกลายเป็น y เท่ากับสามคูณศูนย์บวกหนึ่ง อืม y ของเราก็เลยเท่ากับหนึ่งค่ะ ข้อนี้ก็เลยตอบหนึ่งนะ ดูกันที่ข้อถัดไปนะคะ ก็คือข้อหก ข้อสุดท้ายแล้วนะ อันนี้ก็มีในวงเล็บนะคะ ก็คือ g ลบห้า เราก็ต้องไปดูเงื่อนไขของ g ก่อน g ของเราก็คือ y เท่ากับ สาม x บวกหนึ่งเนาะ เราก็แทนค่า x ของเราที่เป็นลบห้าเนี่ยเข้าไปใน สาม x นะคะ ก็จะกลายเป็น y เท่ากับสามคูณลบห้าบวกหนึ่ง ก็กลายเป็น y เท่ากับลบสิบห้าบวกหนึ่งก็เท่ากับลบสิบสี่ ฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่า h ลบสิบสี่อ่ะฮะ เราก็ต้องไปหาต่อโดยไปดูที่เงื่อนไขของ h นะคะ h ก็คือ y เท่ากับ absolute x ลบสองเนาะ แล้วก็แทนค่าลบสิบสี่ลงไปก็เป็นลบสิบสี่ลบสอง absolute ถอดมาด้วยบวกเสมอนะคะ อันนี้ก็เลยถอดมาเป็นสิบสี่ลบสอง y ก็เลยเท่ากับสิบสองค่ะ
หนึ่งสองสาม เย้ ก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องการหาค่าของฟังก์ชันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เย้
ออกจากไป